ตามติดชีวิตพอสครับวันนี้พาน้องพอสมากิน ข้าวเที่ยงที่แหลมฉบังนะครับ ก็ติดกับ ที่ขนส่งเนาะ
พ่ออยากเล่น
เรือ เดี๋ยวนะ ก็ออกไปถ่ายข้างนอก ก็ จริงๆทานข้าวเสร็จแล้วครับ แล้วก็มา แวะถ่าย ตรงริม หาด <laughs> ที่มีแต่เรือนะ นะครับก็ทางผ่านนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ก็รถเต็มเลย มาพร้อมกับ บี วาย ดี นะฮะ ขี่มันมาก แต่ต้องเพิ่มแบตหน่อยนะ ตรงนี้ก็ห้ามจับปูม้านะฮะ ห้ามจับปูม้าสงสัยปูเยอะ บรรยากาศ ริมทะเล ก็โอเคนะ เย็นดีนะ ลมพัดเข้ามาตลอดเวลาเลย น้องพอสก็ยังไม่ให้ลงนะ เพราะว่า มันร้อนนะ ในส่วนนี้ต้องยืนในร่มนะ แล้วก็ให้ลมพัด ถึงจะได้ได้ฟิล โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไร ถ่ายวิวนี้ไปก่อนนะฮะ